เรามาคุยเรื่องความเจริญดีกว่าครับ สมัยก่อนอุปกรณ์อะไรที่มันเจริญหน่อย ที่จากอดีตถึงปัจจุบัน ก็จะเป็นมือถือนะสมัยก่อนนะเป็นกระปุกเหมือนกระปุกไอ้เนี่ยอะไรนะกระปุก ไอ้ดูดน้ำอ่ะ เหมือนกระปุกดูดน้ำของเด็กอ่ะเหมือนกระดูกอ่ะกระดูกใหญ่ๆ <laughs> จนมาพวก ไอ โนเกียโมโตโรล่าสมัยก่อนนะที่มันไม่มีหน้าจอดูวิดีโอนะสมัยก่อน เป็นหน้าจอขาวดำ เป็นขาวดำแล้วมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็จะเป็นหน้าจอบางๆเฉียบ มีลูกเล่นดูหนังดูวิดีโอได้เล่นอะไรได้สารพัดนะ เดี๋ยวนี้มันพัฒนานะอะไรกันมันพัฒนาไปหมด จากเมื่อก่อนนี่โอ้ยคนดู ทีวีดูโทรทัศน์นะแทบทุกวันนะเดี๋ยวนี้พอมีมือถือคนไม่ค่อยจะดูเท่าไหร่เลย โทรทัศน์นี่เริ่มถอยหลัง ไปได้เลย ก็ อย่างมือถือนะครับเราดูย้อนหลังได้ แล้วก็พิมพ์ไปดูย้อนหลังได้ไม่เหมือนโทรทัศน์เนี่ยเวลาจะดูละครดูอะไรที่มันสดๆหน่อยนะ มันต้องติดตามไงติดตามตอนต่อไป ติดตามอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ทำให้เราเสียเวลาในการดูไง อันนี้มือถือนี่ก็ดูย้อนหลังได้แล้วก็กดพิมพ์เข้าไป ในแอปบางแอปมันพิมพ์เข้าไปดูได้นะครับมันก็ไม่ต้องมานั่งแบบว่า รอลุ้นรอดูดึกดึกดื่นดื่นเหมือนสมัยก่อนนะ3 4 5 ทุ่มนี่ ต้องติดตามดูนะเราก็ต้องติดตามดูนะอันไหนที่ชอบนะเราติดตามดูนะพลาดไม่ได้นะสมัยก่อนพลาดไม่ได้เลยจะดึกขนาดไหนก็ติดตามดู อันไหนที่มาเช้านี่ก็ต้องรีบตื่น รีบติดตามไปดูเลย มันเหมือนนะเหมือนกับเราชอบอะไรสักอย่างเราฝังใจเงี้ยฝังใจในสิ่งที่เราชอบนะอันไหนที่เราไม่ชอบนี่เราไม่อยากเลยเราไม่อยากเลย จะเข้าไปใกล้เลย วันนี้ก็แสงไฟก็ดีหน่อยนะครับเนี่ย นี่มาพูดในห้องน้ำนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะแสงไฟมันสวย ถ้า ไปพูดข้างนอกอะแสงมัน แสงนีออนแสงขาวมันเวลามันสะท้อนแสงมันทำให้ดูเหมือนดำดำมั่งดำออกแสงแสงมันก็เลยดูหน้าเราไม่ค่อยชัด อย่างนี้แสงสีเหลืองอะมันเวลามันถ่ายมันจะมอง รายละเอียดหน้าเราเนี่ย ไม่ให้เห็นรูขุมขนอะไรเงี้ย เหมือนเวลาเราลองไม่เชื่อเราลองขายของดูสิครับ แล้วเอาแสงนีออนเหลืองๆอ่ะส่องในอาหารเนี่ยมันจะน่ากินมากกว่าไอ้แสงนีออนขาวนะ แล้วคนน่ะ สองร้านแยกกันได้เลยนะ ถ้าร้านนี้แสงนีออนเหลืองร้านนี้แสงนีออนขาวอ่ะคนอ่ะจะมาซื้อแสงนีออนร้านที่มันส่องแสงนีออนเหลืองมากกว่า ถ้าเป็นร้านข้าวแกงเหมือนกันนะ ถ้าเป็นแสงนีออนขาวนี่คนมันจะเห็นรายละเอียดของ เนื้อหมูเนื้ออะไรดูมันเหี่ยวดูมันแข็งไหมไงบางทีมันทำมาตั้งแต่เช้าเลยคนก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อ สีเหลืองมันนวลตา นั่นแหละ มาคุยเรื่องไอ้นี่ดีกว่าครับวิวัฒนาการ ของอุปกรณ์ นะ จากสมัยก่อนแล้วไอ้รุ่นปู่ย่าตายายเราดูวิทยุทรานซิสเตอร์เนี่ยสมัยก่อนนะใส่ถ่าน <laughs> แล้วก็มายุคโทรทัศน์ก็เป็นไอ้แบบ ไอ้ขดลวด หนักๆหน่อยนะสมัยก่อนก็จะเป็นไอ้อะไรนะ โทรทัศน์ไม้อะที่มันเลื่อนปิดได้สมัยก่อนผมก็มีมันเป็นขาวดำ เวลาเปิดนี่มันจะโซ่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 หน่อยแล้วเราค่อยๆปรับค่อยๆจูนมัน <laughs> แล้วบิดหน่อยใช้ปุ่มบิดบิดหาช่องบิดป๊อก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 เนี่ย <laughs> จะดูอะไรก็ต้องขยับเสานะ ขยับไปขยับมาหน่อยสมัยก่อนนี่ บางทีดูไปอยู่ดีก็โซ่ซะงั้นอ่ะทีวีโซ่ต้องขยับเสาได้งั้น สมัยนี้ก็ดีหน่อยฮะสมัยนี้มันจอแบน ดูอะไรเดี๋ยวนี้มันเชื่อมต่อเน็ตได้สมัยนี้ ความคมชัดมันละค่อนข้างละเอียดหน่อย มันจะดีกว่าสมัยก่อน เห็นไหมโทรศัพท์สมัยนี้ หรูหรา มิสซิสมลา สมัยก่อนยัง คนไทยจะโทรศัพท์ทีตู้โทรศัพท์เนี่ย เบอร์ตามบ้านยังเป็นเบอร์02อยู่เลย <laughs> โทรไป02เดี๋ยวนี้เป็นเบอร์มือถือก็0 08 09 06ไง สมัยก่อนจะโทร คุยกับสาวทีหรือคุยกับพ่อแม่ทีต้องไปตู้นะ ตู้หยอดเหรียญ ตู้สาธารณะหรือไม่ก็ตู้ตามห้างนะต่อคิวกันยาวเลย10 กว่าคน <laughs> เอ้ยคุยนานไม่ได้นะคุยเกินนาทีเนี่ยเดี๋ยวโดนเลยนะ พวกมองนะ คุยให้มันจบให้มันมีสาระจบไป ไอ้ประเภทคุยจีบสาวคุย ไร้สาระนู่นต้องไปหาตู้ที่มันอยู่ลึกตามหมู่บ้านเนี่ยที่ไม่ค่อยมีคนคุย <laughs> นั่นแหละต้องอย่างนั้น หรือไม่มาคุยแต่ละทีต้องเตรียมตังมาเป็นโหลๆนะใส่โหลใส่กระปุกหรือใส่ไอ้นี่มาเลยถุงพลาสติก แลกเหรียญมาเสร็จเลยนะหยอดทีเดียวเลยจะคุยไปสักชั่วโมงก็หยอดทีเดียวเลย แต่พยายามจะใช้เหรียญบาท พยายามจะใช้เหรียญ5กับเหรียญ10มันจะได้ไม่หนักมาก <laughs> หยอดตึ๊ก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  เนี่ยเห็นไหม สมัยนี้นะครับอีกหน่อยนะความเจริญมากก็คนมันก็จะแย่งที่อยู่ที่กิน และคนรักแล้วก็อาหาร ที่คนมันจะแย่งกันในอนาคตนะ อีกหน่อยมันก็จะแย่งพื้นที่กัน ขนาดแค่นี้ ไทยกับเขมรมันก็ยังรบกันเลยเพราะคนมันจะแย่ง ที่อยู่ที่อาศัยกันไง ไอ้พวกอยากได้มันก็ อยากจะบุกรุก เอาประเทศเขาเพราะว่าประเทศเขามันมีแร่ธาตุ มีแผ่นดินเป็นแผ่นดินที่มันมีอุดมสมบูรณ์มีแร่ธาตุมี ทุกอย่างเลยนะ ขุดไปเพื่อเจอน้ำมันเจอทองคำเจอทองแดงเจอทองเหลืองเจออะไรที่มันมีค่า เผลอไปเจอแร่ที่มันหายาก อย่างไอ้พวกแร่เอ๊ะเนี่ยเห็นไหมตามชายแดนเนี่ยมันมีข่าวมานานแล้วแถวตะเข็บชายแดนไทย เขมรเนี่ย แต่ ในไทยเขาจะน่าจะมีเยอะกว่าเขาถึงอยากจะได้ดูนะ ความอยากได้แบบมีของคน วันนี้ก็ อุปกรณ์คุยไปเรื่อยเปื่อยแล้วผมก็ไปนู่นเลยไปทางนู้นแร่ธาตุไปรบไทยเขมรอีก แล้วก็มาดูอุปกรณ์ ที่มันพัฒนาสมัยนี้นะ สมัยนี้เด็กมันไม่ค่อยออกไปข้างนอกแล้วเที่ยวข้างนอกอยู่แต่ในบ้านกด อยากคุยกับเพื่อนเงี้ย วิดีโอคอลกันคุยกันทั้งวันทั้งคืนแค่ ทั้งคืนเนี่ยอยากคุยอะไรก็คุยได้ สมัยก่อนนี่ยังคุยตัวต่อตัวนะวิดีโอคอลเดี๋ยวนี้มันคุยเป็นกลุ่มได้ไหมมันจะดึงใครมาคุยดึงใครมาคุยได้อะไรนะ แต่คุยวัยรุ่นอยู่ดีๆเนี่ยคุยวัยรุ่นอยู่ดีเนี่ยอยู่ดีอ่ะมีโยมมียายอะไรเข้ามานี่ดึงเข้ามาคุยกับวัยรุ่นได้นะเอาเว้ย ไอ้ไปไหนวะยาย ไปเที่ยวไม่รู้ยายไปเที่ยวไหม ก็คุยกันได้อะกลายเป็นรุ่นเดียวกันไปเลย ยายอยากคบเด็กมั่ง เด็กก็อยากคุยกับรุ่นยายมั่ง <laughs> มันก็เป็นไปอย่างนั้นไปนะครับ การพัฒนานี่มันก็ดีนะแต่บางทีมันก็ทำให้เราเกิด เรื่องบางเรื่องมันก็อันตราย กับเราเหมือนกันนะอะไรยิ่งพัฒนาไปมันก็ยิ่งแบบทำให้เราแบบ ขี้เกียจ อุปกรณ์อะไรที่มันพัฒนามันก็จะทำให้เราแบบ ใช้สะดวกสบายครับ ไม่ต้องมา นั่งทำอะไรให้มันเหนื่อยอุปกรณ์บางอย่าง อย่างเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยเดี๋ยวมันก็เลื่อนเลื่อนไปกลมๆมันก็เลื่อนดูดไปของมันเอง เราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้ สมัยก่อนจะใช้เครื่องดูดฝุ่นก็ยังต้องใช้มือดูดนะปื๊ดปื๊ดไปมามือดูดไปมานะ จับด้ามมัน เดี๋ยวนี้มันสบายขึ้น ไม่เหมือนสมัยนี้มันมีอะไรก็พัฒนา เดี๋ยวนี้ ปวดหลังก็ไม่ต้องไปนวดที่ร้านเดี๋ยวนี้มีเก้าอี้ให้นวดซื้อมาตัวละ หลายหมื่นนะฮะนอนนวดตึ๊ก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 อยากนวดตรงไหนก็นวดไปเลยนะ แต่พยายามปรับหน่อยนะปรับให้มันแบบ เหมาะสมหน่อยนะไม่ใช่แบบคนแก่นี่ แล้วก็ไปปรับแสลงเนี่ยมันนวดแล้วโอ้โหแทนที่มันจะหายเมื่อยกลายเป็นมันต้องมาช้ำ <laughs> ช้ำตามกล้ามเนื้อตาม ไหล่ตามหลังอะไรตามก้นตามสะโพกอะไรนะที่นวด มันเป็นอย่างนั้นไปนะ ของบางอย่างอ่ะถ้าใช้ให้ถูกต้องมันก็ดีนะครับของบางอย่างถ้ามันใช้ไม่ถูกต้อง ตามเงื่อนไขของมันหรือตามวิธีการใช้ของมันมันก็อาจจะไม่ดีนะถ้าเราทำไม่ถูกไม่ควร ก็ ทีนี้เอาคุยแค่บอกนะครับคุยมากก็ไม่ดี คุยมากเดี๋ยว ความคิดอะไรที่เราสะสม พอเราพูดปล่อยไปแล้วมันก็จะหมดอีกวันหนึ่งมันก็จะไม่มีอะไรมาพูด <laughs> แค่นี้นะครับเดี๋ยวรบกวนแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ